สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจากฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่าย แนวทางวันพฤหัสวันที่ 24 เดือน 7 จ้า 2568 จ้า มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะสำหรับผลฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายมื้อวานวันที่ 23 แนวทางฮั่งเส็งรอบเช้าจะเด่น5กับ 4 ผลของรอบเช้าจ้า 3 4 8 ล่าง 4 5 จ้าสำหรับบนมา 3 4 8 เนาะ 48 เข้าตรงๆจ้าแต่เน้นพี่โตเนาะเน้น 41 กับ 49 มา 48 จ้าแต่ว่ามาให้แบบตรงๆเนาะ เด่น 4 ของเฮามาจ้าล่าง 4 5สำหรับ 4 5 5 4 คู่เด่นบ่ได้จับให้เนาะเมื่อวานว่าอยู่ถ้าแม่งอยู่ 4 5เลขพี่น้อง เลขเด่น แต่บ่ได้จับให้เนาะพี่น้อง FC จะได้จับคู่เด่นไปปังเด้อจะเด่น 4 ของเฮาก็มาเด่น 5 ของเฮาก็มาจ้ะโอ้โหคู่มาเลย 4 5เนาะจ้ะสำหรับหลังรอบเช้า ฟุกจ้ะ ทั้งจอทั้งหลุดกันเลยทีเดียว2เด้ง3เด้งกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับรอบบ่ายให้เด่น 0 กับ 9 ผลของรอบบ่ายจะ807ล่าง04 0บน0ล่างโอ้แนวทางฮั่งเส็งมื้อนี้ค่อนข้างแปลกๆค่อนข้างอันตรายอยู่เนาะ รอบเช้า4บน4ล่าง48 45เนาะสำหรับรอบบ่ายกับ0บน0ล่างลืมสังเกตจ้ะ07บนเข้าตัวเน้นเต็มๆจ้ะ ตรงๆเลย เด่น0ของเฮามาจ้ะล่าง04เข้าตรงๆจากคู่เด่นสำหรับ04เนาะ คู่เด่น04เช้าบ่าย40 50มีโคบเบิดเลยเนาะ เด่น4เด่น0 0ของเฮามาเด้งๆจ้ะ0บน0ล่างกับปังตัวละเนาะสำหรับแนวทางของเฮา สำหรับรอบ เช้ากับ4บน4ล่างปังๆกันเลยทีเดียวจ้ะเอาฟุกแกสำหรับฮั่งเส็งวันที่23แนวทางของเราถือว่าตามนี้เลยเนาะยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามละกันจะเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิป บอกเราสู่กันฟังได้เนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันเนาะแนวทาง ช่วงปังกับปังคักปังแน่คือจังที่เคยอธิบายไปนั่นแหละเนาะช่วงเข้ากับเข้าคักเข้าแน่ช่วงพลาดกับพลาดคักพลาดแน่คือกันเด้อจ้ะแนวทางของจอยบ่ได้คือผู้อื่นเด้เวลาเข้าเวลามากับมาทุกๆแนวทางคือกันคักทุกๆแนวทางเลยว่าสิเป็นหุ้นนิเคหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนา ถ้าเวลามาแค่เลขเด่นช่วงจับทางยากมากแค่เลขเด่นก็สิเป็นถูกแนวทางแทบสิถูกแนวทางหรือเป็นคือกันค่ะ แนวทางเนาะมีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อราคาเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของเฮาสิมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ก็ฝากด้วยราคาเนาะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจ้ะถ้าเกิดว่า บ่อยากพลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะก็อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะสำหรับแนวทางของแอดจอยรับชมผ่านทาง YouTube ได้แค่ช่องทางเดียวจ้ะคือบ่มีกลุ่มและก็บ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจ้ะถ้าเกิดว่าสนใจแนวทางก็คือรับชมผ่าน YouTube ได้ช่องทางเดียวโดยตรงจ้าบ่อยากพลาดก็กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้รอแค่นั้นเองเนาะ สำหรับมื้อนี้ลุ้นต่อจ้าฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้ให้เด่น4กับ 3สำหรับนิเคอีวันที่23กับปังเด้อจะเต็มๆเลยเช้าบ่าย เวลามาก็มาแนวนี้นะ สำหรับเด่น4วิ่งลูด4รอบเช้าจับคู่4 3มา4นิด เมื่อวานนี้มาทั้ง4 5 4 8 0 4เมื่อวานก็4เดินดีเนาะเช้ายันบ่ายเลย48 45 40สำหรับเด่น4รูด4มื้อนี้ตัวประกบคู่ได้โตเก่าอยู่เด้อจ้ะ ระวังเบิ้ล44เด้อเมื่อวานนี้4ออกหลายตัว ถ้ามักถ้าชอบเนาะแต่บ่ได้จับให้จ้ะ43 47ใส่วิ่งใส่รูดมักตัวใดชอบตัวใดถ้ามักถ้าชอบก็วิ่งรูดได้เนาะ43 47 49 48คู่สุดท้าย40ตัวเก่าจะ40อยู่มุมสุดท้าย สำหรับ3 8 3 7 3 0 3 5 3 9จ้ะ รอบบ่ายให้เด่น9กับ8จับคู่เด่น9 3 9 4 9 5 9 0 9 7สำหรับเด่น8รอบบ่ายจับคู่8 3 8 5 8 0 8 9 8 4สำหรับตัวเน้นจ้า ฮั่งเส็งรอบบ่ายมื้อนี้โอ้ย เด่น8จ้ะ เน้น83กับ85 90 97 37 30รอบเช้า43กับ48รอบ เช้าจ้ะ เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางฮั่งเส็งของมื้อนี้จ้ะแนวทางวันที่24สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ก็ตามนี้เลยเนาะเอามื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเต็มๆเช้าบ่ายบนล่างอีกละกันเนาะจ้ะจังได๋ก็รับชมไว้เป็นแนวทางเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะจะมีตัวหมักอย่างตามเนาะบ่มีตัวหมักอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า